หากยังคงจำกันได้ค่ะ เมื่อช่วงปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมา แคปซูลจากยานสำรวจ Osiris-Rex ที่บรรจุตัวอย่างหินจากดาวเคราะห์น้อยเบนนู ได้กลับมาลงจอดบนโลกอย่างปลอดภัย ซึ่งล่าสุดเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม NASA ได้เปิดเผยข้อมูลการศึกษาขั้นต้นของตัวอย่างหินที่มีอายุกว่า 4,500 ล้านปีนี้แล้ว โดยไฮไลท์สำคัญคือนักวิทยาศาสตร์พบหลักฐานของน้ำและคาร์บอนมากับตัวอย่างหินด้วย การค้นพบครั้งนี้สำคัญอย่างไร ไปฟังคำตอบจากกรทองวิริยะเสวตกุล นักสื่อสารดาราศาสตร์และครีเอเตอร์อวกาศช่องกรเคทีกันค่ะ
ความน่าสนใจจากตัวอย่างหินชุดนี้นะครับ คือการพบน้ำในรูปของแร่ดินเหนียว พร้อมกับคาร์บอนจำนวนมากเป็นองค์ประกอบของตัวอย่างหิน ซึ่งทั้งสองอย่างนี้นะครับ เป็นองค์ประกอบที่สำคัญของชีวิต และอาจเป็นไปได้นะครับ ว่าเมื่อหลายพันล้านปีที่แล้ว เศษซากอุกกาบาตจากดาวเคราะห์น้อยแบบเบนนูเนี่ยได้ตกมาใส่โลกของเรา และได้เปลี่ยนให้โลกใบนี้นะครับ กลายเป็นดาวที่อุดมไปด้วยชีวิตมากมายอย่างในปัจจุบัน อย่างไรก็ตาม ข้อมูลที่ได้รับการค้นพบในครั้งนี้นะครับ มาจากการศึกษาในขั้นเบื้องต้นเท่านั้น และที่สำคัญเลยเนี่ย ตัวอย่างจากดาวเคราะห์น้อยเมนดู ถูกนำกลับมาในปริมาณที่สูงมากๆ ทีมนักวิทยาศาสตร์ยังไม่ได้เปิดกล่องเก็บตัวอย่างชุดหลักออกมาเลยนะครับ และตัวอย่างหินจากดาวเคราะห์น้อยดวงนี้เนี่ยครับ ก็จะถูกจัดสรรให้กับนักวิทยาศาสตร์จากทั่วทุกมุมโลก และจากหลายเจเนอเรชันได้นำไปศึกษา เพื่อที่เราจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ว่าที่มาของชีวิตบนโลกของเราเนี่ยมาจากดาวเคราะห์น้อยจริง ๆ หรือเปล่า